สวัสดีทุกคนสวัสดีวันนี้ก็เรานั่งแท็กซี่แล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูเนี่ยสวัสดีก่อนเราไปกันสองคนค่ะทุกคนนั่งรถแท็กซี่ ไม่ได้ทานข้าวเพราะอะไร เพราะหนูนาแบบ นั่งรถแล้วมันจะอ้วก แพ้หลุดไหม ไม่ เดินไม่แพ้ เราแพ้ ก็เดี๋ยวไปติดตามตรงนู้นนะทุกคนเดี๋ยวหนูนาจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็นั่งรถแล้ว ตอนคืนน้องไม่ได้ถ่ายเพราะว่ารีบมากเลย ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งกลัวไม่ทันนะทุกคน เดี๋ยวไปไปเบิ่งก่อนทุกคนตอนนี้ก็ถึงถึงตอนนี้ที่ไหนเดินตลาดซิมนี่เหรอ
มาแล้วพูดสิ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนะเขาเดินดูก่อนเพราะแดดร้อนมากเลยนี่เป็นตลาดซิมนี่กล้าเข้าเหรอเดือนเขาไม่กล้าเข้า
กี่โมงแล้วคะ
แปดโมงยังไม่ถึงเก้าโมง
เออแปดโมงได้อยู่
อ๋อนี่ตลาดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าทำเซเว่น
เราอยากกินน้ำไปซื้อน้ำกันได้ไหมเนี่ยค่ะปิดเลยเด้อ
เซเว่นนี่เรื่องเข้าเซเว่น
นี่ค่ะทุกคนตลาดซิมนีโอ้ดอกไม้สวยจังเลย
ไม่ใช่ค่ะ
ไปไหนน้ำมีปะน้ำปั๊มอะไรไปไหน ตรงนู้นเขาขายน้ำอะไรเดือนว่าดอกไม้สวยจังเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูนะก็ขอทายไปก่อน
รัสเซีย